ท่ากายบริหารมณีเวช ท่าเตรียม ท่ายืน เริ่มจากยืนตรง เท้าขนานเป็นเลข 11 ห่างกันประมาณ 1 คืบ ระหว่างทำกายบริหารระวังปรับเท้าให้ขนานกันอยู่ตลอดเวลา ท่าที่ 1 ท่าไหว้ เริ่มจากพนมมือตรงกลางอก ออกแรงดันฝ่ามือและนิ้วมือแนบชิดกัน ข้อมือทั้งสองข้างตั้งฉาก กางศอกทั้งสองออกไปด้านหน้าเล็กน้อย กำประสานนิ้วมือให้แน่น ดึงมือทั้งสองข้างรูดชิดลำตัวลงด้านล่าง แขนเหยียดตรง ข้อศอกตึง ข้อมือตั้งฉาก จากนั้นกำประสานมือแน่น ยกสองแขนขึ้นเหนือศีรษะช้าๆ จนกระทั่งแขนแนบชิดหูทั้งสองข้าง ข้อมือตั้งฉาก ค้างไว้ประมาณ 5 วินาที หลังจากนั้นปล่อยมือออกจากกัน กางสองแขนออกด้านข้าง และเบี่ยงไปด้านหลังเล็กน้อย ข้อมือตั้งฉาก ปลายนิ้วชี้ขึ้น ค่อยๆลดแขนลงจนแนบชิดลำตัว ทำซ้ำให้ครบ 5 ครั้ง ท่าที่ 2 ท่าโม่แป้ง เริ่มจากยืนตัวตรงเท้าขนาน กำสองมือหลวมๆไว้ระดับหน้าอก ยกหัวแม่มือขึ้น หักข้อมือออกด้านนอก จากนั้นยื่นสองมือไปด้านหน้าระดับหน้าอก กางแขนออกไปด้านข้าง หลังจากนั้นดึงข้อศอกไปด้านหลัง หนีบแขนชิดลำตัวเงยหน้ายืดอก ปล่อยแขนลงข้างลำตัว จบท่าโม่แป้ง ทำซ้ำให้ครบ 5 ครั้ง ท่าที่ 3 ท่าถอดเสื้อ เริ่มจากยืนตัวตรงเท้าขนาน วางแขนท่อนล่างสองแขนขนานกันในระดับหน้าอก กำมือหลวมๆ ตั้งข้อมือขึ้น จากนั้นยกทั้งสองแขนขึ้นพร้อมๆกัน วางไว้เหนือศีรษะ แบมือออก เหยียดสองแขนชูขึ้นให้ตรง หันฝ่ามือเข้าหากัน จากนั้นลดแขนทั้งสองข้างลง ข้างลำตัว เบี่ยงแขนไปด้านหลัง ข้อมือหักลงตั้งฉาก ปลายนิ้วมือชี้ลงด้านล่าง จนกระทั่งแขนชิดลำตัว หลังจากนั้นสลับแขนที่วางไว้ที่หน้าอก ยกสองแขนขนานกันระดับหน้าอก วางไว้บนศีรษะ แบมือ เหยียดแขนให้ตรง ลดแขนลงด้านข้างลำตัว ปลายนิ้วมือชี้ไปที่พื้น ทำซ้ำจนครบ 5 ครั้ง ท่าที่ 4 ท่ากรรเชียง เริ่มจากแขนซ้าย หันหลังมือออกด้านหน้าลำตัว ค่อยๆยกแขนขึ้นด้านหน้า จนกระทั่งชูแขนขึ้นเหนือศีรษะ แนบชิดใบหู หลังจากนั้นกรรเชียงแขนไปด้านหลัง โดยคว่ำฝ่ามือลง ช้าๆ จนกระทั่งแขนชิดลำตัว จากนั้น ยกแขนขวา คว่ำฝ่ามือขึ้น ชูเหนือศีรษะ จนชิดใบหู กรรเชียงแขนขวาคว่ำไปด้านหลัง ทำซ้ำให้ครบ 5 ครั้ง ท่าที่ 5 ท่าผลักพลัง เริ่มจากยืนตัวตรงเท้าขนาน ปล่อยสองแขนลงด้านข้างลำตัว หันฝ่ามือไปด้านหลัง จากนั้นยกสองแขนขึ้นด้านหน้าลำตัวช้าๆ จนกระทั่งชูสองแขนเหนือศีรษะ แนบชิดใบหู ฝ่ามือหันไปด้านหน้า ค่อยๆลดแขนลงมายังหน้าหัวไหล่ โดยอาการเหมือนรูปกระจกที่วางอยู่หน้าลำตัว หมุนหัวไหล่และดึงศอกไปด้านหลัง จากนั้นผลักฝ่ามือไปด้านหน้าในระดับหัวไหล่ ปล่อยแขนลงข้างลำตัว ทำซ้ำอีกครั้ง ยกสองแขนขึ้นในอาการแขนคว่ำ จนกระทั่งชูสองแขนขึ้นเหนือศีรษะ ค่อยๆลดฝ่ามือลงมายังหน้าหัวไหล่ หมุนหัวไหล่และดึงศอกไปด้านหลัง ผลักไปด้านหน้า จากนั้นลดแขนลง ท่าที่ 6 และ 7 ท่างูและท่าเต่า เริ่มจากนอนคว่ำ ขาทั้งสองข้างเหยียดตรง หัวแม่เท้าชิดกัน คางตั้งอยู่ที่พื้น นำฝ่ามือทั้งสองข้างไปวางไว้ข้างลำตัว ปลายนิ้วชี้ไปด้านศีรษะ หนีบข้อศอกไว้ เริ่มจากยกศีรษะขึ้น ใช้แขนดันลำตัวขึ้นช้าๆ จนกระทั่งแขนเหยียดตรง เงยหน้า อ้าปาก ค้างไว้ในท่านี้ นับ 1 ถึง 10 ช้าๆ จากนั้นยกสะโพกไปด้านหลัง วางไว้ที่ส้นเท้า พยายามเคลื่อนเข่าและฝ่ามือให้น้อยที่สุด ศีรษะอยู่ในแนวเดียวกับกระดูกสันหลัง ค้างอยู่ในท่านี้ นับ 1 ถึง 10 จากนั้นกลับไปเป็นท่างู โดยการยกลำตัวไปด้านหน้า หย่อนสะโพกลง แขนตึง เงยหน้า อ้าปาก ค้างไว้ในท่านี้ นับ 1 ถึง 10 จากนั้นกลับไปเป็นท่าเต่า โดยการยกสะโพกไปด้านหลัง วางสะโพกลงที่ส้นเท้า ค้างไว้นับ 1 ถึง 10 ทำซ้ำให้ครบ 5 ครั้ง ท่าที่ 8 ท่าไขว้ขานั่งขัดสมาธิ เริ่มจากนอนคว่ำ นำฝ่ามือทั้งสองข้างไปวางไว้ชิดลำตัวระดับหน้าอก กางขาออกให้มากที่สุด พับขาขึ้น ไขว้กัน ดึงขาเข้ามาใกล้ลำตัว ใช้แขนดันลำตัวขึ้น ยกสะโพกไปด้านหลัง นั่งทับเท้า ในท่าขัดสมาธิ ยืดหลังตรง เงยหน้า มือกดที่หัวเข่า ทำซ้ำอีกครั้ง โดยลงไปนอนคว่ำ สลับขาทั้งสองข้าง ดันลำตัวขึ้น ยกสะโพกไปด้านหลัง นั่งทับเท้าเป็นท่าขัดสมาธิ ยืดหลังตรงเงยหน้า กดเข่า ทำซ้ำให้ครบ 5 ครั้ง